ก็ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าเรามุ่งมั่นอดทนมานะพยายามนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ก็บางคนก็ศึกษาต่อในระดับสูงขึ้น บางคนก็ประกอบอาชีพนะคะ เพราะตามที่ได้สอบถามดู ก็มีส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่ไม่อยากเรียนแล้ว อยากไปประกอบอาชีพด้วยภาวะสังคมที่มันต้องต่อสู้กับ นอกจากว่าต่อสู้กับความอดทนมุ่งมานะพยายามแล้วต้องต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด-19 อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้ ศึกษาต่อนะคะเขาก็จะประกอบอาชีพหรือว่ามองเห็นช่องทางอย่างอื่น พอเราศึกษาไปเรียนรู้ไปสักระยะหนึ่งเราก็จะมีทางออกให้กับตัวเราว่าเราจะมีทิศทางไปอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ สิ่งที่เราศึกษาไปก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็แก้ปัญหาในการทำงานในอนาคตได้นะคะ